มาร้อยหกสิบโอ้โหสองพันสองก็มาครับผมซูชิห่อสาหร่ายมาห้าพันสี่สิบคูณสิบสี่โอ้โห สามพันสามก็มา
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมแมวครับผมวันนี้จัดทุนไปดิฮะสองสี่ศูนย์ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละยี่สิบกันไปเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับโอ้โหเอาละฮะมาดูฮะเจ้าแมวของเราครับผมจัดมาอย่างนี้ครับผมอือหือไปดูกันฮะยาวๆเบาๆเบาๆกันก่อนเลยครับตอนนี้ไปครับ slow slow กันไปเลยครับผมโอ้โห ไปเนี่ยฮะฟรีจัดมาหนึ่งก่อนเลยฟรีมาหนึ่งมาสอง J มาบวก King ไปดิครับผมคูณสองไปดิฮะห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์โอ้โหซูชิแซลมอนมาอีกเก้าร้อยโอ้โหพันเก้าก็มาจัดไปไปอีกครับผมยี่สิบสี่โอ้โหยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ไปเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูกันต่อเลยครับผมอือหือ สามร้อยไปแล้วผมสี่ร้อยไปแล้วห้าร้อยไปแล้วครับผมห้าร้อยหกร้อยไปแล้วเจ็ดร้อยโอ้โหเจ็ดร้อยครับผมเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดร้อยไปแล้วโอ้โหรัวๆกันไปเลยครับผมตอนนี้เก้าร้อยไปแล้วครับผมเอาแล้วฮะโอ้โหหนึ่งพันไปแล้วฮะสะดุ้งหยงกันเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปยาวๆครับผมพันหนึ่งไปแล้วนะผมพันหนึ่งไหลรัวๆไหลไม่หยุดหย่อนกันเลยครับผมตอนนี้ไปกันเลยครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้สองพันดีครับจัดไปดีครับผมโอ้โหเอาแล้วครับไปกันต่อเลยฮะไปกันต่อครับผม สองพันหนึ่งแล้วอย่างนี้ต้องกระแทกกันหน่อยแล้วครับผมจัดกันไปดีฮะโอ้โหตาละสองร้อยไปเลยครับผมโอ้โห ไปฮะยาวๆกันเจ้าแมวของเราเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูต่อโอ้โหมาครับผมจัดไปครับเอาแล้วตอนนี้มากองมาก่อนเลยฮะโอ้โหฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามจัดไปโอ้โหวายก็มาวายก็มาจัดไปโอ้โห วายบวกคิงเอาแล้วครับผมตอนนี้ร้อยหกสิบคูณสองไปก่อนครับผมอือหือ เฮ้ยฟรีมือหนึ่งมาสองมาสามมาสี่โอ้โห จัดไปดิครับฟรีสิบโอ้โห จัดต่อไม่รอกันนะโอ้โหไปดิครับผมสี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์คูณสี่ไปก่อนเลยฮะตอนนี้เจ้าแมวมาคูณหกอีกแล้วโอ้โหเอาละตอนนี้ไปดูต่อซูชิห่อสาลายมาโอ้โหสองพันหนึ่งคูณหกครับฟรีเหลือเจ็ดเจก็มาเจ็ดสองศูนย์โอ้โหคูณหกไปดิครับผมเอาละฮะตอนนี้สองสี่ศูนย์ก็มาครับผมฟรีเหลือเจ็ด สามพันหนึ่งครับผมสามพันหนึ่งคูณหกไปก่อนครับผมเอาละฮะตอนนี้ไปฮะเจมาคูณแปด สามสิบสองสี่ศูนย์ก็มาครับผมคูณแปดไปดิฮะ รัวอย่างนี้ครับผมคูณสิบอีกแล้วฮะเจ้าแมวของเราโอ้โห คิงก็มาเจก็มีสี่พันเก้าโอ้โห ฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามจัดไปโอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้ไปนะฮะสี่พันเก้าครับผมสี่พันเก้า เอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูต่อครับผมโอ้โห เอาแล้วไป โอ้โหจัดมาอย่างนี้ครับผมคูณสิบสี่ไปฮะเจ้าแมวมาอีกแล้วครับผมจัดไปครับผมยาวๆเลยฮะสิบมาร้อยหกสิบโอ้โหสองพันสองก็มาครับผมซูชิห่อสาหร่ายมาห้าพันสี่สิบคูณสิบสี่โอ้โห สามพันสามก็มาเจมาอีกโอ้โหห้าหกศูนย์คูณสิบสี่รัวไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วพันเก้าก็มาครับผมเจจัดมาเอาแล้วตอนนี้สองแปดศูนย์คูณสิบสี่ฟรีเหลืออีกสองโอ้โห ไปครับ จัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โห คอจะแตกแหกกันเลยโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับ แปดพันไปแล้วผมแปดพันเจ็ด แปดพันเจ็ด เก้าพันไปแล้วครับผมเก้าพันครับผมเก้าพันโอ้โหหมื่นหนึ่งไปแล้วครับผมหมื่นหนึ่งฮะตอนนี้หมื่นหนึ่งไปแล้วครับผมโอ้โหฟรีเหลืออีกสองจัดกันไปยาวๆครับจัดกันไปยาวๆครับ หมื่นสามสี่ร้อยครับผมโอ้โหเอาแล้วฟรีเหลืออีกสองโอ้โหสองหมื่นสามไปแล้วครับผมจัดกันไปยาวๆฮะเอาแล้วสองพันห้าก็มาคูณสิบแปดไปก่อนโอ้โหสองพันหนึ่งก็มีเอาแล้วครับผมฟรีมาหนึ่งคูณยี่สิบไปอีกโอ้โห ไปนี่ฮะรัวๆกันไปเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปยาวๆ สี่พันเจ็ดร้อยครับผม สี่พันเจ็ดร้อยฮะเอาแล้วฮะตอนนี้ ไปดูต่อนะฟรีฟรีครั้งสุดท้ายจัดไป โอ้โห เอาแล้ว จัดไป สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับผม สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะโอ้โห ไปนะฮะวันนี้ สำหรับวันนี้นะผมบวกมาค่อนข้างตึงเหมือนกันนะครับผมบวกมานะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมโอ้โหบวกมา สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ